9 วิธี ชีวิตดี และมั่งคั่ง ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี และอยากมีความมั่งคั่ง แต่ในความเป็นจริง หลายคนพยายามทั้งชีวิต ก็ยังรู้สึกว่าไม่ถึงจุดนั้นสักที ความลับของความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่วิธีคิด และวิธีใช้ชีวิตที่เราสร้างขึ้นทุกวัน ต่อไปนี้คือ 9 วิธีง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น มั่งคั่งขึ้น และสงบขึ้นในเวลาเดียวกัน 1. เริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆ ที่ดี ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการกระทำใหญ่ๆ ครั้งเดียว แต่มาจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน คนที่สุขภาพดีไม่ได้ออกกำลังกายวันเดียวแล้วหุ่นดี คนที่รวยไม่ได้ทำธุรกิจเดียวแล้วสำเร็จ ทุกอย่างเกิดจากการสั่งสม เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น อ่านหนังสือวันละ 10 หน้า เก็บเงินวันละ 50 บาท เดินออกกำลังกาย 15 นาที สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ดูเหมือนไม่มีค่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นพลังทบต้นของชีวิต 2. ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการจัดการเวลาได้ คนจนกับคนรวยมีเวลาเท่ากัน คือวันละ 24 ชั่วโมง แต่ต่างกันที่ว่า ใครใช้เวลาไปสร้างอะไร อย่าใช้เวลาหมดไปกับการตอบสนองสิ่งเร้า ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม ใช้เวลาไปกับสิ่งที่เพิ่มคุณค่า เช่น การเรียนรู้ การสร้างรายได้ การดูแลสุขภาพ การใช้เวลากับคนที่รัก เมื่อเราเริ่มเลือกสิ่งที่ใส่เข้าไปในแต่ละวัน ชีวิตเราก็จะเริ่มสะสมคุณค่ามากกว่าความว่างเปล่า 3. สร้างรายได้จากสิ่งที่รัก และรักสิ่งที่ทำ คนที่มีความสุขกับงาน มักมีรายได้ที่ดีตามมา เพราะพลังของความรักในสิ่งที่ทำนั้น มันทำให้เราพัฒนาโดยไม่รู้สึกฝืน ถ้ายังหาสิ่งที่รักไม่เจอ ลองเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ดีก่อน เมื่อทำไปเรื่อยๆ ความรักจะตามมาเอง และถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว จงต่อยอดมัน อย่าหยุดอยู่กับที่ ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากงานที่ต่างไปเสมอ แต่มาจากการทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นกว่าคนอื่น 4. รู้จักบริหารเงินอย่างมีสติ รายได้มากไม่สำคัญเท่ากับรู้จักจัดการรายได้ หลายคนมีเงินมากแต่ใช้หมดก่อนสิ้นเดือน ในขณะที่บางคนมีรายได้ปานกลาง แต่สามารถเก็บออมจนมั่งคั่งได้ ลองแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วนง่ายๆ 60% ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน 20% เก็บออมและลงทุน 20% ใช้พัฒนาตัวเองหรือสร้างโอกาสใหม่ การมีเงินเก็บไม่ได้หมายถึงความโลภ แต่มันคือการเตรียมความมั่นคงให้ตัวเอง 5. อย่าแข่งขันกับใคร แต่จงชนะตัวเอง ความเครียดส่วนใหญ่ในชีวิตเกิดจากความเปรียบเทียบ เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ แต่ละคนเริ่มจากจุดที่ต่างกัน อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเทียบกับหนังของคนอื่น วันนี้คุณอาจยังไม่รวย แต่ถ้าคุณดีกว่าเมื่อวานของตัวเอง คุณก็กำลังชนะแล้ว 6. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คนที่มั่งคั่งจริงๆ ไม่ใช่คนที่ควบคุมทุกอย่างได้ แต่คือคนที่เลือกโฟกัสในสิ่งที่ทำได้เท่านั้น เราควบคุมเศรษฐกิจไม่ได้ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมความคิด การตัดสินใจ และการตอบสนองของเราได้เสมอ เมื่อเราเลิกพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกตัว เราจะมีพลังเหลือพอไปทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ 7. อยู่กับคนที่ยกระดับชีวิต สภาพแวดล้อมคือแรงผลักที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตมนุษย์ ลองมองรอบตัว คนที่อยู่ใกล้คุณมีพลังแบบไหน แต่ถ้าอยู่กับคนที่ลงมือทำ คุณจะเริ่มอยากพัฒนาตัวเอง อย่ากลัวที่จะห่างจากคนที่ดึงคุณลง เพราะบางครั้งการเดินคนเดียวดีกว่าเดินกับคนที่พาคุณถอยหลัง 8. ฝึกใจให้ขอบคุณและให้ ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การได้ แต่คือการให้โดยไม่กลัวขาด เมื่อเรารู้จักขอบคุณในสิ่งที่มี เราจะรู้สึกว่าเรามีมากกว่าที่คิด และเมื่อเราแบ่งปัน จักรวาลก็มักจะตอบแทนกลับมาในทางที่คาดไม่ถึง การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน อาจเป็นเวลา ความรู้ หรือกำลังใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้มีมูลค่ามากกว่าเงินในบางเวลา 9. ดูแลสุขภาพ เพราะมันคือทุนชีวิต คุณค่าของเงินจะหมดไป ถ้าไม่มีสุขภาพใช้มัน ความมั่งคั่งจริงๆ เริ่มจากร่างกายที่แข็งแรง และจิตใจที่สงบ อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยดูแลตัวเอง อย่ารอให้เหนื่อยล้าจนหมดแรงแล้วค่อยหยุดพัก แค่เริ่มนอนให้พอ กินให้ดี ออกกำลังกายบ้าง และใช้เวลานิ่งกับตัวเองวันละนิด สุขภาพกายและใจก็จะค่อยๆ กลับมา พร้อมพลังในการสร้างทุกสิ่งที่คุณต้องการ บทสรุป ชีวิตดีและมั่งคั่ง ไม่ได้เกิดจากโชคหรือพรจากใคร แต่มาจากวิธีที่เราจัดการตัวเองในทุกวัน ถ้าคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น เริ่มจากการเปลี่ยนแค่หนึ่งข้อในวันนี้ก็พอ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่มันคือความอิสระในใจ ที่ทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องรอวันรวย